ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี ยายหนุ่ยหัวล้าน เอฟ ซี เต่าลูกตาลทุกท่านเนาะครับ สำหรับมื้อนี้พ่อเฒ่าเงาะกับมาเลาะป่า เอ่อมาจอบเห็ดละโงกคือเก่าแล้วครับผม เอ่อก็บ่รู้ว่า มันสิออกยามใดนะครับ แต่ว่าก็มาจอบเบิ่งเรื่อยๆนะครับ มันสิออกตอนใดตอนใดก็ต้องคอยซ้อมเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อสองมื้อสามมื้อมาเทื่อนึงไปจั่งซี้แหละครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งเขานะครับหกหกดอกพี่น้อง เป็นป่าหญ้าเพกครับ ย่างเปิดหาเอาครับผม ไปเบิ่งกันเนาะครับ ว่า สิมี เห็ดให้เราได้ได้ เก็บบ่ได้แกงบ่นะครับ ท่านได้เกิดไปนะครับ ครับผม ไปครับ ท่านได้เกิดไปเนาะ เก็บต่อเพกพี่น้อง ครับพี่น้อง เอ้พอแล้วพี่น้อง กำลังเป็นไข่ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้หาหกไข่อยู่ครับ มันเป็นไข่พี่น้อง มันบ่ทันได้เป็นดอก กำลังเป็นไข่ครับ พี่น้องเนาะ อนุญาตเก็บนะครับเนาะ พี่น้อง หาหกไข่ครับ เบิ่งตัวอีกเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับเด้อ ครับพี่น้อง ไปเท้าเงาะก็ลงมาแล้วล่ะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ภูเนาะพี่น้องเนาะ เท้าเงาะลงมาแล้ว บ่มีดอกพี่น้องหาเห็ดก็บ่มี ในซ้ำนั่นแหละครับ มันบ่ทันได้เกิดนะครับเนาะกำลังสิเกิด บรรยากาศป่าๆนะครับเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของ ป่าบ้านเฮา นี่ก็เป็นภูเขาครับ เป็นภู ภูหยวกนะครับ ครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับ เที่ยพ่อเห็ดตะไคร้ครับ
ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้องฮอดแล้วจ้าฮอดแล้ว ฮอดแล้วจ้า ลงจอดอย่างปลอดภัยโชเฟอร์ สวัสดีครับโชเฟอร์ ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วเดี๋ยวเบิ่งเขาสิเห็นรถพอกำมวลบ่ ฮอดแล้วพี่น้องเก้าสามเก้าศูนย์ ฮอดแล้วจ้า เก้าสามเก้าศูนย์นะจ้า ลงจอดอย่างปลอดภัยพี่น้อง ฮอดแล้วจ้าฮอดแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าโอ้แม่นผู้ใดอยู่หลังรถเนาะมันเนี่ย จ้า
มากี่คน
มาแปดคนค่ะ เอาแค่ซองแพงพอดี แปดคนพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องฮอดรถแล้ว ตาลูกตาลนั่งตรงพัดลมคออย่างเดียวเลยเย็นไหมลูก
เย็นจ้ะ
อ่ะสวัสดีจ้าหรือยังคะ ฮอดแล้วพี่น้อง ทีมงานมาจาก บ้านพ่อคำมวล เรียบร้อยแล้วสวัสดีจ้าน้องเตย ถึงถึงที่หมายอย่างปลอดภัยใช่ไหม
แม่จ้า สวัสดีค่ะ
ฮอดพี่น้องฮอดแล้วเก้าสามเก้าศูนย์อ๋อ มันยังมาแล้วพุ่นพี่น้องเจ้าของรถเพิ่นมาแล้ว เจ้าของรถเพิ่นมาแล้ว ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยสวัสดีค่ะ <laughs> จักว่าอย่างดูพี่น้องเห็นแต่ปากงับๆอยู่
การก็มา
เออโอ้พ่อพ่อกับลูกเห็นกัน
แต่ค่ะกูก็รู้อะไรไปแล้ว